สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมจับฉลาก10 กว่าเซียนนะครับพี่น้อง บัตรละ700 บาทครับผม ก่อนหน้านี้นะฮะ800มีรางวัลนะฮะ700ไม่มีรางวัลครับเส้นแหขอเลือกนะครับ700 บาทนะครับไม่รับรางวัล <laughs> จัดโดยหลวงพ่อโรจน์กตะพุงโต บริเวณที่ผมถ่ายทำนั่นคือบ้านบึงพะไลอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา ภาษาโคราช ท้องถิ่นโคราชบ้านเอง <laughs> เอาตามเนื้อเรื่องครับพี่น้อง หลังจากที่ฟังผมฝอยสักเล็กน้อย
จ่ายตังค์เร็ว
กำลังติ๊กกำลังติ๊ก
หนึ่งนี่ครับหนึ่งหาจับงูกินหางมีเบ็ดอยู่มุม
กองทัพเรือ
จอดมา จ่ายตังค์จับฉลาก
รุ่นน้อยครับสองแพ้
ลุงน้อยบ้านโพสองแพร
ครับ น้อย มีแต่แบ่งพันหมดมือคือมีแต่คนรวย
คนรวยนี่นะใกล้ดูกันน่ะ
ช่วยถือถังคนหนึ่งนั่นคือเจลไร
ดูจับเลยดู
จับแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
ในกลางเลยเดี๋ยว
ครับครับ อย่าเพิ่งตลอด
อาจจะชน
เบอร์นู่นเบอร์ไหลนะตลอด
ดูน้อยอีกหนึ่งแค่
เหลือเงาะป่าบ้าไป
เงาะป่าบ้าไปเอาแล้วหมวกเงาะไปไหนอ่ะ หมวกเงาะป่าไม่ใส่ให้เรียบร้อย
ตลอด แกล็อกอะไรฉันนะในชีวิตจริงๆนะ
ต่อไป
ต่อไป
น้อยอีกหนึ่งแค่
กระป๋องมา
อันสองเนี่ย สาม อาบีดีครับ
เงาะป่าแต่งตัวเรียบร้อยนะครับเงาะป่า
ตะกำครับตะกำตะกำ
ตะกำตะกำสมใจจับโดยภรรยา
ช่างมอสครับ
เสียช่างมอสช่างมอส สองแพร
เปรมครับเปรม
เปรมครับเปรม นิกเนมท่านคือเสือดำเสือดำ
ลุกไปแล้ว แล้วเสิร์ชครับ
ประเสริฐครับประเสริฐ
ตะนองครับ
น้องผัวยายอัน
แค่
จั
ชน
บโดยตะนองแหละครับ
ก้อน
มองข้างหลังนี่จำไม่ได้ครับพี่น้อง
เฮียหมู
ได้แบบนี้แบบไหน
หนึ่งนี่ หนึ่งหนึ่งหอนหา
มันจะแถวมันสีแถวมันเยอะ
โอ้ได้หวานของล้มนะ
เฮียหมูครับ
แถว
เฮียหมูจับได้
เสียหมูอยู่ในน้ำ
แถว อยู่ต้นแรกเจ้าอยู่ไป แถวละหาแถวอยู่21อยู่มุมพุ่น21คน
เอาแต่คอยลองของมันไม่ค่อยเอาของ
บ่ครับ
เอาของมันซ่อมเนี่ย
เก่งของเรา
1 ถึง 5แล้วก็เริ่มไม่บอกหรือยังไง
การจับฉลากสิ้นสุดลงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เราก็จะเดินทาง
ทีบอยู่นี่แล้วก็ทีเอ12เลย12
เพื่อพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศก่อนปล่อยตัวอีกสักหน่อยครับผม โดดลงจากรถ
เอาไหมล่ะเอาเบอร์ไหน โอ้โหผมเบอร์10หนึ่งงูกินหาง
งูกินหาง
หนึ่งหาบอครับ
ประมาณนี้ครับพี่น้อง
จากงูนี่จากนี่บอจนทางออกไปจักน้อยครับ
จักหน่อย
หนึ่งหอนหา วานไปทางพี่ครับ หนึ่งหอนหา แล้วก็10อยู่นี่
แต่ว่าซี่เขาอยู่ต้นทมได้นี่
ครับอยู่ยงต้นทุมครับ
ต้นถมต้นถม หลวงพ่อครับกี่ท่านครับหลวงพ่อครับกี่เซียนครับ
21 คนครับ
21 คนครับผม วันนี้สรุปเรามี21นะครับพี่น้อง เอาช่างพัดไม่หวานเหรอวันนี้ช่างพัดไม่หวานเหรอ
ไม่หวานก็ให้เสียภูหวาน
อ๋อครับผมครับผมครับไม่หมานนะครับวันนี้ มุมทิ่มแทงของเรานะครับพี่น้อง <laughs> ตัวนักกีฬานะครับเซนดุก บ้านเหลื่อมบ้านโพ เสือเขียวเซนชุนน้ำตื้น ไม่ใช่น้ำลึก <laughs> เสือดำเดินทางมาจากบ้านตะโกครับเสือดำ <laughs> เซนพง เซนพงบ้านเสือน้อย ตามไปด้วยเสื้อสีส้มเซนจิตบ้านเสื้อน้อย วันนี้ยกมาทั้งบ้านเลยเหรอ <laughs> อ้าว ชุดดำชุดดำนะฮะมือซ้ายกำลังจับ ขวดดิโพรกระทิงแดงอะไรก็ว่าไปนั่นคือเซรอยครับผม เสื้อแดงนั่นคือ ทีมงานช่างอากเซนปรอนนะครับ วันนี้นะครับ เสื้อสีเขียวนะฮะปิดหน้าปิดตานะช่างอาเดินทางมาจากแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นครับผม เสื้อสีชมพูฝั่งนู้น พอเสิร์ตนะครับพอเสิร์ต อ้าวเสื้อสีชมพูนะฮะ เส้นนองพลูเยอัน เสื้อสีเขียวเส้นก่ำสมหวัง ถอดเสื้อนั่นเฮียเป้าเฮียเป้า หัวเจ๊จง เบอร์96เสื้อหมาทั้งท่านนั้นดุลบ้านโพ ชิดมือไล่กำลังชิโบชิเบ <laughs> ใครอีกโผล่มาอีกใครอีกเดี๋ยว ตามดูตัวนักกีฬาหน่อยนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งวางคลิปครับผม ต้นมะพร้าว นั่นคือเสียงชิดมือไร่ นะครับเลื่อนมาขวามือครับ นั่นคือเสียหมูเสียหมูเมื่อวานปลาครับเสียหมูชุดดำขออภัยฮะเสื้อดำกางเกงสีฟ้าๆนั่นแหละครับ ช่างอากช่างอาก เดินทางมาจากหนองกระเทืองชัยภูมิครับผม งอป่างอป่า เอางอป่า งอป่าครับบิ๊กไปไหนครับบิ๊กอ่ะ ผมไปไหนผมไม่ใส่ผมอ่ะ
ผมไม่ได้ใส่เลยครับ
ทำไมอ่ะครับ
ถ้าใส่แล้วมันปวดครับ
<laughs>
ถ้าใส่ผมบ่อไหนมันปวดบ่อนั่นครับ
อุ้ยไม่อยากจะพูดเลย ไม่อยากจะพูดเลยอ้าวตามต่อนะครับพี่น้องนั่นคือช่างมอสช่างมอส หอยแคงหอยแคง เบื้องต้นนะฮะบ่อนี้นะครับเป็นปลายี่สกนะครับ แล้วก็ปลานิลนะฮะ ปลาตะเพียนครับผม ประเภทสามปลานะฮะ ดูซิจะมีมากกว่านี้หรือเปล่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับผม คนนี้นะฮะดารานักแสดงคนใหม่ น้อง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  น้องใส่เสื้อไอ้กองทัพเรือชื่ออะไรครับน้องครับชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
น้องเบอร์ไหนน่ะ
มินอ้าวเซียนมินครับผม
เอาเบอร์12
โอ้ไม่เจอนานแล้วนะเนี่ยเจ้านี่น่ะ
เป็นทหารมันที่เจออะไรหรอก
<laughs> เราก็รู้ตัวรู้ชื่อตัวนักกีฬาแล้วครับพี่น้องนะ เดี๋ยวฟัง ผมฝอยแล้วก็ เส้นแหฝอยสักหน่อยครับพี่น้องครับผม <laughs> เอา อย่าทะเลาะกันเด้อ ผมไม่ได้ยาก <laughs> คนเขียนฉลากเรียนจบม.ไหนวะเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศการจับฉลากครับพี่น้องผมจะขออนุญาตนะเสนอหน้าไปพบกับท่านผู้ชมนะครับ และพี่น้องในช่วง ทิ่มแทง 21 เซียนครับผม พบกันอีกครับขอบคุณครับสำหรับการรับชม